อ่ะ ขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวนะระวังระวังระวังโอ้ตายละ หนึ่งสองสามหัวหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อย
ไม่ ไม่ได้ระวัง อันนี้ลงลงเหวนะครับ หนึ่งสองสาม
卡罗得得杜邦草，玉邦杜多杜邦草，道靠靠快杜邦草嘛，阿七钱钱悠悠杜邦草。
นี่คือทางธรรมชาตินะคุณผู้ชมผมชอบอยู่กับผมโอโกเพรนะครับก็พาคุณผู้ชมเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของบ้านสามสูงนะครับน้ำตกสามสูงเมื่อกี้เราพาไปเที่ยวมาแล้วตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลุยกันต่อนะครับผม รู้สึกมันใกล้เกินไปหรือเปล่า
ไปก่อนพี่ไปก่อน
มันต้องโผล่ทางนู้นนะ เข้าหลุม เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเข้าสู่เส้นทางหลักแล้ว มาครบยังเดี๋ยวรอทุกคนครบก่อน
เดี๋ยวมาเร็วสิ
ขึ้นไม่ไหวก็ดันนะครับ อ่า เหนื่อย เดี๋ยวพักมาเลย พักแป๊บนึง ไหวไหมไหวไหม ระวังลงข้างล่างเด้อ ไปนี่เลยตามร่องนี้เลยครับตามร่องนี้เลย โอเค
ลงลงล่างลงล่าง ไปข้างล่างข้างล่าง ครับผมก็เอามาข้างล่างเลย ไปพี่โอไปก่อน
โอเคโอเค
มาพอ
เดี๋ยวว่าซอยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง โอ้ทางยากมากเลยนะขึ้นดอยเรื่อยๆอีกประมาณห้าร้อยเมตรมามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาไปสุดๆ
หนอยังไม่แบบนี้เล่นเล่นไงกู
นี่นะ
อ่ะ งานมาสักทีนะวะ
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะระวังระวังระวังโอ้ตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอยู่นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนดับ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  โอ้ คนเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ได้
ได้อยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
เบรกไม่ติดเบรกไม่ติด
อ๋อ
จับไว้นะครับ
จะไปแล้วจะไปแล้ว
มีมี
ลงไปโอเคตั้งตัวกันตั้งตัวกัน
เบรกไม่ติดอ่ะ
ตั้งตัวตั้งตัวกัน ใจเย็นคนไม่เป็นไรใช่ไหม
คนไม่เป็นไรคน
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอป๊อปก่อน
ผมมาที่สันมา
ไม่แค่นี้ไม่ไหวกัน
มามาต้องรอนั้นอีกคนหนึ่ง
ไม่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 ต้องเอาอีกคนนึงแหละตรงเนี้ย ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาตรงนี้อีกคนนึง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งใช้แรงอย่าเพิ่งใช้แรงอย่าเพิ่งใช้แรง
อย่าอย่านะอย่านะ
เออเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ไง
อ่ะ ไอ้เต้เอารถเอารถไว้ก่อน
มา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหัวหัว
อีกทีนึง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
เบรกไม่ติดอ่ะ
ปล่อยมา
อ๋อ ไม่ติดแล้วยางกินหมดแล้วนะ
มันติดแต่มัน มันลื่น
คนเป็นไงบ้าง
คนนี้ได้อยู่
เจ็บตรงไหนไหม โอเคเนาะ ไหวไหม
คนนี้ได้อยู่
อ่าเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย
ต้องอยู่ทางนี้กันนะรถผมอ่ะ
มา พี่ช่วยอะไร เบรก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 
我们都别钱行啊，你些
เดี๋ยว
哪里来买？
รอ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 
别急了急没？
ไม่ได้แล้วมา มาทำ เป็นไรไหมค่อยนะระวังนะระวังนะระวังนะ
哦，都我们家的鸟狗。
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปช่วยกันดึง ดึงมันหมดแรงอะ
没事。
เดี๋ยวไปคุยไปเรียกก่อน เอาเชือกดึงไว้แล้วก็ดันไว้ พักเก็บแรงแล้วก็ดึงช่วย
พี่สัน เอาเกี่ยวตรงนี้
มีสองทาง
เออ
ไปต่อกับกลับเด้อ
ไปต่อกับกลับเนี่ยในไกลกันล่ะ
กลับอาจจะง่ายกว่าแต่ไปต่อไม่รู้ไม่รู้ว่าไปทางอยู่ตรงไหน ทางนี้ไม่เคยมีใครมาเรามาสำรวจเป็นคนแรก ในทีมของเรา
เราหรือว่าเราค่อยๆ เรากลับทางเดิมแล้วก็ค่อยเอาลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ค่อยเอาลงไปทีละคันทีละคันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเอารถขึ้นมาก่อนเอารถขึ้นเสร็จเดี๋ยวค่อยคุย นกกินน้ำไหม
เอาเลยครับ
ช่างเอาไหมครับ ภาษา ตอนนี้ลงลงเหวนะครับ ต้องช่วยกัน
มันต้องไปอยู่ทางไหนบ้างเลย
เอาท้ายขึ้นก่อนเอาท้ายขึ้นก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งวางแผนนะ
หลงเตี้ยเนาะ
ไอ้ตีลงไปอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่กับนบจะดึงตรงนี้เอาท้ายขึ้นก่อน
มา เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างให้ผมมีรองเท้าสตาร์ทอยู่
อันนี้ไม่เห็นหรอ
ว้าว
วันนั้นก็จมเลยนะเรา <laughs> วันนั้นก็จมอยู่แล้วนะ
มันไปบอกว่าพี่โอก็จะมาดึงจะมาดึงละผมไม่ไหวแล้วผมขอขี่หน่อยสักหนึ่งเอาขึ้นไปขี่ปุ๊บโอ้ย
พี่โอจะอยู่นั้นมันได้เหรอ
เอาข้างล่างกัน เดี๋ยวลองดูทางนี้มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอาหน่อยมาเดี๋ยวปล่อยช่างมา
ดีนะที่เป็นสนิท
ดันเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันหัวหน่อย
ดันมากันนะ
หนึ่งสอง
สอง
มันเป็นเนินอ่ะ
มา
อีกทีนึง
ถ้าถ้าเป็นโรคไอ้นกเนี่ยชิบหายเลยนะ
หนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม
โอเค
ได้
อ่ะ
ถูกขึ้นได้ละ
พาไปด้วย เบรกไว้
สุด
นบอย่าเบรกไว้ไอ้นบไอ้ตีอย่าเบรกไอ้เออนั่นนะ
เดี๋ยวช่วยหยิบ
เดี๋ยวมึงมึงช่วยพี่วสันต์ดันดันที่ชกนะ อย่าจับอย่าจับที่เบรกนะไอ้พวกนั้นนะ มือขาดได้นั่นอ่ะ
อ่ะไปเบรกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองอึ๊บ
โอ
พักยกเอออีก้สักนิดนึง
ได้ละ
หนึ่งสองสาม
เอาเบรกพอ
นบเดินไปสำรวจดิเป็นไงบ้าง
เออถ้าอย่างนี้นี่ดีอยู่เนาะ
เขากำลังจะไปสำรวจทางกันนะครับว่า ขึ้นได้ไหมทางลำบากหรือเปล่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ ถ้าไปไม่ได้จริงๆก็ จะต้องกลับอ่ะคุณผู้ชม
ป่าเยอะเกินไปพี่
ฮะ
ป่าเกินไป
เอารถเราก็จอดไม่ใช่ไกลนี่หว่า
เมื่อกี้เดินขึ้นมาเหมือนไกลใช่ไหม
อืม
เออทางลงนี่ยังว่าง่ายนะ
พี่เราไว้นี่ก่อนได้ไหมรถพี่อะรถ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โน้ตไม่ได้บ้างเดี๋ยวสไลด์โดนกันบ้าง
ตอนนี้จะต้องกลับแล้วครับ มัน ไปต่อไม่ไหวแล้ว นี่เกิลนะเดี๋ยวเปิดนี่ให้ก็ได้ มาสั่นไปก่อนเลยเป็นคนที่สอง ต่อตีไปเลยต่อไปช่วยตีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นบเดี๋ยวแป๊บนึงให้วสันไปก่อน
เออผมไปก่อนครับ
นี่คือเอนดูโรนะครับคุณผู้ชม มาติดเขาตอนหนึ่งทุ่มนะมืดหมดแล้วนะครับ สุดๆจริงๆ